ตอนนี้ข้าวเราก็สุกแล้วเจนชัยนี่ ดูข้าวทุกคนโอ้โห ข้าวเราเริ่มสุกแล้วนะทุกคนนะ ข้าวขาวเลยนะ
เฮ้ยสุกแล้ว
หอมเลยอะหอมอะเจนชัยหอมมากเลย
หอมเลยใช่ไหม
เดือดได้ที่เลย หน่อไม้เรา โอ้น้ำเหลืองเลยเจนชัย
เริ่มได้ เหลืองดิ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวแล้วครับแล้วก็ผมก็มากับ
สวัสดีครับผมเจนชายอารมณ์ดีนะครับ
แล้วก็น้อง
สวัสดีครับติวพาลุยป่าครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็มารวมตัวกันอีกครั้งนะทุกคนนะวันนี้เราก็ห่างหายไปนานนะของผมก็ประมาณเกือบครึ่งเดือนเลยนะ
หายไปนะ
วันนี้เอฟ
เป็นอาทิตย์เลยนะ
ใช่อะไรนะ
นี่เนี่ย
วันนี้
ผมก็จะ พาหมู่เอ๋ของเราเนี่ยมาสถานที่ที่อ่าพี่เขาเนี่ยยังไม่เคยมานะ
เออยังไม่เคยมา
ท่านผู้ชมซึ่งตรงนี้น่ะก็พูดได้คำเดียวว่าอยู่กลางป่าเลยนะแล้วก็น้ำเนี่ยไหลมาจากธรรมชาติซึ่งมันจะไหลประมาณปีละครั้งเอง
ปีละครั้งใช่ไหม
แต่ว่าถ้าถ้าอยู่แบบฤดูแล้งอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยมีน้ำเลย
ใช่ช่วงนี้ก็น้ำน้ำเยอะนะเจนชัยนะ
ใช่น้ำเยอะแล้วก็น้ำค้างเยอะมาก
นี่ โอเคเราก็ ไปกันเลยครับเจนชัยนะโอเคครับก่อนที่จะไปชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งติดตามให้กับพวกเราด้วยครับโอเคครับตามไปเลยครับ
ใช่ ติดตาม นะครับ
โอ้โหหน่อสวยมากเจนชัย จริง กินสดๆหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย กินได้นะอร่อยมากเลย
แนะนำให้ต้มกับเปลือกเลย
อืม
ต้มให้สุกเลยแล้วก็ผ่าออกข้างในของมันจะเนื้อมันจะหนา
หวานใช่ไหมพี่
ก็หวานถ้าต้มแบบต้มแบบสุกเลยนะ
หวาน อืม
ต้มกับเปลือกมันจะหวานมากๆเลย
เจนชัยสุดยอดอ่ะ โอ้โหมีดคมมากนะเจนชัย นี่สุดจริงเจนชัย
อ่อนนะอ่อนมากเลยจาน
กำลังหวานเลยแหละ
ใช่ เนี่ย
ใช่
กำลังดีเลย
วันนี้เจนชัยโชว์เมนูอะไรไม่รู้วันนี้
โอ้โห วันนี้เราก็มีเมนูที่แบบว่า มีน้ำพริกด้วยนะ
มีน้ำพริกเหรอ
น้ำพริก
แล้ว น้ำพริกเมนูเด็ด
เมนูเด็ดเลยนะ
อืม
กับหน่อไม้นี่คือแบบโคตรเด็ดเลย
นี่
อร่อยเข้ากันดีมาก ก็เราเราจะเข้าไปก็เสียเวลาตรงนี้นิดหนึ่ง
หาหน่อไม้ก่อน
เพราะว่า
ช่วงนี้หน่อไม้เยอะ
มัน
หน่อไม้กำลังขึ้นเลยพี่
ขึ้นขึ้นเยอะมากเลยจ้ะ
ใช่ หน้าฝนช่วงนี้
แล้วก็เนื้อมันจะไม่ค่อยเหมือนหน่อไม้เล็ก
อ๋อ
ไอ้พวกนี้มันเป็นหน่อไม้พืช
หน่อไม้
ชนิดใหญ่
หน่อไม้หนามอร่อยนะ
โหนั่นนะจะได้กินนะใช้น้ำเนี่ยนะพี่พี่
ใช่ มันขึ้นเป็นปีอะปีละครั้งอะ
ต้องแบบฝนตกโดนจริงๆอะมันถึงจะขึ้นให้
อืม
เดี๋ยวปะ
ไปเดี๋ยวเราตามไปเลยทุกคนไป นี่เราก็เดินทางไป โอ้โห น้ำกำลังสวยเจนชัย
โอ้ยมีตกเลย
เอ้ย
ไปแล้วนะ
ฝนกำลังตกเลยนะทุกคนเนี่ย ฝนกำลังตกเลยอะ บรรยากาศดีมากครับ ไปเดี๋ยวเราตามไปเลยพี่ ช่วงนี้น้ำ หน้าฝนครับทุกคน น้ำก็จะเยอะๆหน่อย
โอ้ ก็ดูเหมือนแบบว่าฝนมันตกปล่อยๆนะ
แล้วก็หาทำเลใช่ไหมเจนชัย
ใช่
เราตั้งแคมป์ตรงไหนไปดิ
ฝนมันตกปล่อยๆนะจ๊ะนะ
ใช่
ดูดิ ตกไม่หยุดเลย
ตกไม่หยุดเลย
แต่มันก็ไม่ได้ตกมากนะตกนิดเดียว
น้ำใสมากครับเจนชัย ดูน้ำโอ้โห
แล้วก็มัน
มีปลาไหมเนี่ย
มันมีอยู่ปีหนึ่งน้ำมันไหลมาเยอะมาก แล้วก็มีปลาไหลลงมาด้วย
มีปลาด้วยใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เราก็หาทำเล ตั้งแคมป์นะทุกคนนะ
ใช่ อาจารย์เดี๋ยวเราไปข้างบนกันเลย
นะ วันนี้มามาถิ่นเจนชัยนะวันนี้ เจนชัย
มีใครทันเดิน
สุดจริงวันนี้
รอ
โอ้ โห ทาง ลอดถ้ำไม้ไผ่นะทุกคน
เฮ้ยจ๊ะ
เฮ้ยเจออะไร
ที่ผมเหมือนจะเจอ มีคนมาหาของป่าไม่รู้
เจออะไร มีอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ได้กลิ่นคาวๆอะไรไม่รู้
แต่มันเดินผ่านไปแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไร
ได้กลิ่น
เราก็มากันหลายคนเหมือนกัน แต่มันคือในป่าเราก็
ดูไม้ไผ่หนามนะทุกคนหนามแหลมมากเลย
ไว้ใจใครไม่ได้นะอาจารย์นะ
ใช่
ตกปล่อยๆนะพี่
บรรยากาศดีมากนะเจนชัย ดูดิ
แต่เรายังไม่รู้เลยเราจะพักเลไหนนะ อันนี้มันไฟไหม้ปีที่แล้ว
ไฟไหม้ใช่ไหม
ใช่นั่นนะ
ต้นนี้ใช่ไหมเราจะเอาไปทำฟืนก่อไฟ
หักลงมา ไอมีอ่าคนแก่คนหนึ่งเล่าว่าอ่ามีคนมาหาแล้วก็มาพักอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ลมมันแรงไง
อ่า
แต่ว่าเป็นบังเอิญคือคือไอเนี้ยไอต้นไม้ที่สีดำๆเนี่ยมันงัดลงมา
ตรงเนี้ย
แต่ดีที่มันไม่โดนคนไง
โอ้ ไม่เกิดอันตรายนะ
ใช่มันมีไอ้ง่านนี่กันไว้อยู่ไง
อ่า
แล้วไอ้พวกนั้นมันนั่งพักอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
นิดเดียว แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเขานะพี่
นิดเดียว ใช่
อันตรายนะในป่าเนี่ยบางทีช่วงลมแรงๆเนี่ยบางทีมันมีต้นไม้แห้งๆอย่างนั้นนะนะพี่นะมันหักลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็กำลังพักอยู่อะไรประมาณนี้
อันตรายมากนะ ต้นใหญ่มาก ใช่
ทำให้อันตรายมากแต่ใส่ครับบอก
ไป อันนี้มัน มันจะคันหรือเปล่าเจนชัย
ไม่รู้อ่ะบางอันก็ไม่ทันนะเขาบอก
แต่น้ำลึกมากนะเจนชัยนะ
แต่วันนี้ก็การเดินทางที่ค่อนข้างจะ
โอ้โหทุกคน ดูน้ำ
ลำบาก
ดูน้ำไปเลยนะ
แต่น้ำใสนะพี่
น้ำใสมากนะทุกคน
ก็เดินลุยน้ำเลยนะพี่
ว้าว
เหมือนเราจะเจอที่พักแล้วนะจ๊ะ
ฮะ
เราจะเจอที่พักแล้วนะ
เราเจอที่พักแล้วหุ้ยบรรยากาศดีว่ะเจนชัย
เดินได้ปะ
เดินได้
ได้
ตอนนี้เราก็
เดินได้เดินได้
ลุยน้ำแล้วทุกคนดู ดูดิ ขึ้นขา เจนชัย ไม่มีปลาด้วยเจนชัย ปลาด้วย ลุยน้ำเพื่อไปหาที่พักนะทุกคนนะ
น้ำเย็นมาก
ว้าว
นี่
บรรยากาศดีมากนะทุกคน
ข้ามนี้
ไม่รู้ว่าเราจะ
นี่หัวเข้าเลยนะ
หาที่พัก ตรงนี้หรือเปล่านะทุกคนนะ น้ำสวยมาก
เดี๋ยวเราก็จะ อ่าพักตรงไหนดีจาน
หา หาที่เหมาะๆใช่ไหมเจนชัย
ที่มาหม้อเลยจานแล้วแต่มุมจานนะ
เหรอ ลุยน้ำไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเราจะมีน้ำอีกเหรอ
ลุยน้ำลุยน้ำดิ
ฮะ เห็นแล้วนะพี่
โอ้ย
ไอ้ตรงนี้น้ำลึกนะ
น้ำเย็นมากนะทุกคน
ไอ้ตรงนี้ผมเคยมาตกปลาอยู่ครั้งหนึ่ง
มีปลาไหมเจนชัย
มีปลาช่อน
ใช่เหรอ
ใช่
ปลาช่อนเหรอ เดี๋ยวจับไปต้มดีกว่ามั้ง
ดูดึงได้ป่ะ ได้ได้
ว้าว นี่ทุกคน เราก็จะมาเจอกล้วยไม้นะทุกคนเนี่ยกล้วยไม้
โอ้ รู้สึกแบบว่าต้นนี้มันจะอยู่นานแล้วนะต้นไหนก็
กล้วยไม้สวยมาก โอ้
นี่แปลกมากเลยพี่
แต่ไม่รู้ว่าเราจะก่อไฟติดไหมนะทุกคนนะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะแล้วฟืนมันก็จะเปียกด้วยนะทุกคน
โอเคเราเริ่มกันเลยนะ
ไป เดี๋ยวเราไปก่อไฟเลยทุกคนไป
เลยนะ สู้หรือเปล่าเนี่ย หินหินลื่นมากเลยนะ
เออ ไม่กินนี่เสียชื่อเลยนะ
เฮ้ยเห็นนี่สุดยอดเลยนะ เดี๋ยว
ยอดครับ
พี่ทหารเนี่ยสุดยอดเลยนะ
ใช่
เก่งมากพี่ทหารเลยพี่ไฟนี่สุดยอดนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยจุ๊บ
เล่นอะไรเมื่อกี้
ฮะ
เล่นอะไร
ล้มมาดิ
ลื่นล้ม
ลื่นล้มเรียบร้อยเลย ลื่นล้มจาน
หุงข้าวนะ วันนี้เรา แยกกันทำนะวันนี้หมูเอ๋หมูเอ๋ก่อไฟ
อ่า
ก่อไฟที่สำคัญมากเลยนะ นี่พี่ชัยหุงข้าวนะ เราเอาน้ำจากธรรมชาติเลยเจ๊ชัยนะ
เออ
เอาน้ำจากที่นี่เลย
คนต่างถึงรู้หนักมากเลยนะ
อันนี้มันไม่ถึงนะทุกคน มันไม่ถึงนะเจนชัยเราจะเอาตัวนี้เกาะนะ
อ๋อใช่ไหม
เอาตะขอเกาะนะที่เจนชัยเอามานะ
อ๋อ
คือมันไม่ถึงนะ
อ๋อ ว่าประโยชน์ประโยชน์การใช้ประโยชน์นี่ถูกวิธีนะ
snap link เขาเรียก snap link
อ๋อ
ภาษาภาษาเห็นไหมมันจะมันจะต่ำลงใช่ไหม
อ๋อ
เมื่อกี้มันสูงขึ้นอ่ะ
ก็ถูกใจ
เอาอีก เอาอีกอันไหมอาจารย์ เอาอีกอันไหมนะ
ได้ได้
ไม่เอา
คือมันสูงเกิน
อืม
มันสูงเกิน เราต้องหาอะไรที่แบบสามารถหาได้อ่ะใช่ไหม
อ๋อ
เราสามารถหาในในรอบตัวเราได้ ถ้าเราไม่มีตัวนี้ก็จะหาพวกเถาวัลย์ที่ว่ามันทนความร้อนได้ เราก็จะหาอะไรที่เราสามารถ หาได้แล้วก็เอามาทำนะ
ไงอาจารย์
ได้ก็คือมันก็ไม่มีผิดไม่ถูกนะทุกคนเราสามารถเอาอันนี้มาต่อกันก็คือเป็น
ยอดป่ะ
snap link นะสามารถใช้ได้
อันนี้
ปกติเออมันจะสูงนะปกติมันจะอยู่นี่เลย
อันนี้ซื้อไปอย่างดีเลยนะ
หมู่เอ๋ทำให้เจนชัยนะตัวนี้
อย่าอยู่นะ
เดี๋ยวยังอยู่นะ นี่คือหมู่เอ๋ทำให้เจนชัยนะเนี่ยก็คือเจาะเลยนะทุกคนเนี่ย เจาะเลยนะ ถ้าเราไปวางก็ไม่ล้มเนี่ยถ้าเราจะแขวนไว้ก็ก็จะเหมือนกัน ก็จะต้มแบบนี้เลย สามารถต้มได้เลย
ไก่ที่เราต้องทำอย่างนี้เสร็จแล้วมันจะมันจะสุกง่าย
สุกง่ายบางๆนะ
ใช่
เราต้มกี่น้ำเนี่ย
เอา เอาสัก สามน้ำ
สามน้ำ
โอเค
ล้างก่อนนะ
ล้างก่อนล้างก่อน มันมีซ่าไง เรามีน้ำพริก นี่เรามีน้ำพริก
อืม สุดจริงมันสุดจริง ตอนนี้ข้าวเราก็สุกแล้วเจนชัยนี่ ดูข้าวทุกคนโอ้โห ข้าวเราเริ่มสุกแล้วนะทุกคนนะ ข้าวขาวเลยนะ
เฮ้ยสุกแล้ว
หอมเลยอะหอมอะเจนชัยหอมมากเลยใช่
หอมเลยใช่ไหม ชอบอาจารย์
ชอบสุดจริงบรรยากาศนี่ ว้าว เดือดได้ที่เลย หน่อไม้เรา โอ้น้ำเหลืองเลยเจนชัย
เริ่มได้ เรื่องดิ
น้ำเหลืองข้าวเราก็สุกแล้วนะทุกคนนะ
ได้ที่เลยนะ
ได้ที่หวานเจี๊ยบ
บุฟเฟ่หน่องไม้น้ำพริก หมอม่าหวานเจี๊ยบ
นี่หวานเจี๊ยบ นะ โอ้ ได้แล้ว
อ๋อ ตอนที่ใส่พวกต้มมันต้มนี่นะ ใส่น้ำอีกรอบนึง ไอ้น้ำพริกหน่อไม้
พวกน้อยผม ว่า
เอาเอา ใส่น้ำหมด
ใส่ในแกงเลย
โอ้
ร้อนเลย
มาอะไรครับ โอ้
เฮ้ยพิษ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  เข้ามาจากเข้าไปกันนะจ๊ะนะ
หน่อไม้สดๆนะ
โอ้
เข้ากัน
เอาป่ะ เจ็บป่ะ
อร่อยไม่เผ็ดแล้วพอดี
ว่าอะไร
ฝนตก
เลยนะครับผมก็ แล้วร่วมกันดีกว่า อร่อยนะ
ไม่ได้กินข้าวป่านานอร่อยนะ ไม่นานหรอก เจ็บหลาย อ๋อ เนี่ย เก็บต้องนอน เรียนเข้ายุ่งกันอ่ะ ไม่เข้าหรอก ไป ไหน เอฟดี เอาไม่เขาจะเข้า เขาดังเขาดัง เขาดัง
เยี่ยม
โอเคครับทุกคนเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะเจนชัย <laughs> ตอนนี้เจนชัยเผ็ดมากนะทุกคนเผ็ดมากตอนนี้
เจ๋ง
แล้วเราก็จะเดินทางกลับนะเจนชัยนะวันนี้
ใช่
เพราะว่าเราก็ ไม่ได้มาค้างคืนนะวันนี้นะ
ใช่
ก็บรรยากาศก็น้ำ น้ำใสมากนะทุกคนนะ แล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้วก็เก็บของแล้วก็เดินทางกลับนะทุกคนนะก่อนที่จะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวแล้วก็
แต่อารมณ์ดีครับ
ไทยอารมณ์ดีด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ